สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สิบถ้วย สามดาบ The Empress Knight Knight ถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ Five of Wheel โอ้โหไพ่นี่คือค่อนข้างดูมีพลังงานของการรู้สึกแบบดีสวนทางกันดีดีแล้วก็สวนทางกันเหมือนกับความรักความสัมพันธ์อ่ะมันอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันมาแหละแต่ในท้ายที่สุดอ่ะมันมีโอกาสที่จะยืนหยัดได้แล้วก็สามารถไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีและลงตัวได้สุดท้ายคุณจะได้รับการปฏิบัติกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความ fulfill หรือมีโอกาสแบบ successful แบบเต็มที่เลยแต่แค่เราอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่เพื่อเราจะได้แบบเหมือนพยายามที่จะปรับความเข้าใจให้กับกันและกันได้อย่างเต็มที่ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะครับดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่ง สุภะนะครับหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการลองชีวิตสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ดูมีความรู้สึกที่ลงตัวแต่ดาวอังคารเนี่ยคือดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยนะทำให้ดาวคู่เนี่ยสามารถที่จะมีความ ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศการงานต่างๆดีแต่ในเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์กับไม่ค่อยดีเพราะดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศมันหมายความว่า คู่ของเราเนี่ยจะถือยศถืออย่างมากเกินไปทำให้ความสัมพันธ์ที่เราอาจจะต้องรับมือกับเขามากขึ้นการที่เขาถือยศถืออย่างถืออีโก้ถือตัวตนของตัวเขาเองมากไปมันอาจจะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองมีความรู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างดูกดเราเอาไว้อะเพราะอะไรเพราะเขาใช้อารมณ์ในการที่ตัดสินใจในการแบบมีอีโก้นะครับไม่พอดาวอังคารเล็งดาวราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลม แล้วดาวดาวราหูเนี่ยอยู่ในภพปุตตะนี่คือภพแห่งเรือนอารมณ์ ไปทับกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนอริมันมีโอกาสที่จะมีความเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังนะครับเพราะเขาจะใช้อารมณ์กับเราและเราก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่จะขัดแย้งกับเขาได้เช่นกันนะครับอาจจะมีพลังงานของความเสียใจ Three of Swords นะครับกับ Five of Will เป็นไพ่ของความเนกาทีฟที่เราอาจจะไม่ได้รับการเติมเต็มความรู้สึกให้กับความรู้สึกของเรานั้นทำให้เราแบบ เจ็บปวดกับความรู้สึกหรือสิ้นหวังกับปัญหา ที่เราจะแก้ไขปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกประมาณนั้นแต่ใจเย็นก่อนนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลถึงแม้ดาวจะดูมีความขัดแย้งกันแต่ดาวเนี่ยมันไปโคจรอยู่ในภพเรือนลาภะอยู่ตำแหน่งที่ดีมากๆของลัคนาลาภะเนี่ยคือเรือนที่ดีมาก ถ้าคุณไปดูโหราศาสตร์กับคนอื่นเขาจะบอกว่าดีอย่างเดียวเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งดาวยงยศนะได้ตำแหน่งดาวที่อยู่ในภพเรือนลาภะนะอู้ดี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 มันดีแหละ คนที่ดูแบบกำปั้นทุบดินหรือเพิ่งดูโหราศาสตร์นะจะดูแบบนี้แหละผมไม่ได้ดูถูกคนที่ที่เพิ่งดูนะครับเพราะผมก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนคือเราจะอ่านตามดวงดาวปกติเพราะเราไม่สามารถดูโยกเกณฑ์เราไม่สามารถใช้แบบ ดวงดาวอื่นๆมาสัมพันธ์แล้วอ่านได้เราอ่านดาวดวงเดียวเนี่ย เขาบอกถึงบอกว่าเราอย่าอ่านดาวดวงเดียวนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะไม่อ่านดาวดวงเดียวถ้าเราอ่านแค่ว่าดาวอังคารอยู่ในภพเรือนลาภะเนี่ยนะครับหรือเราไปเจอหมอดูที่ที่เขาแบบ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้แบบหลักการที่มันเป็นแบบ โยกเกณฑ์ต่างๆหรือไม่ได้ใช้ในอิทธิพลดวงดาวอื่นๆมาร่วมเนี่ยเขาจะบอกว่าดีอย่างเดียวเลย แต่จริงๆแล้วมันตรงกันข้ามเลยครับเพราะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจและมันเกิดความรู้สึกกดดันด้วยนะไพ่เขาก็บอกเหมือนกันแต่สิ่งที่ดีเนี่ยมันก็มีดีก็คืออย่างที่บอกว่าคู่เนี่ยจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศได้สิ่งต่างๆที่ดีนะครับแต่ถ้าเราอะปฏิบัติหรือทวีตกับเขาที่ดีเนี่ย The Empress เนี่ยคุณก็จะได้รับความรู้สึกที่ดีเพราะเขาจะปฏิบัติกับเราดีเหมือนกันเอาพูดง่ายๆคนที่ถือยศถืออย่างเนี่ยเขาต้องการคนที่ซูฮกเขาต้องการคนที่แบบเห็นใจเข้าใจเขาถ้าเราทำได้อะเขาก็ต้องดีกับเราแน่ๆนะครับเพราะอะไรเพราะคนพวกนี้จะรักษาหน้าตาใครโอนเอ็นไปตามเขาเขาก็จะให้สิ่งดีๆกับเราแน่นอนนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่าเออมันไม่มันมันเสียศักดิ์ศรีไหมที่จะมันไม่เสียศักดิ์ศรีหรอกครับความรัก อืมเราไม่ได้ยอมเขาหมดนะเรายอมในสิ่งที่ยอมได้อะไรยอมยอมได้ยอมอะไรยอมไม่ได้ปรับเคลียร์กันหรือคุยกันหรือหาจุดกึ่งกลางนะครับเพื่อที่เราจะไปต่อกับความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปไหนถือเหรียญอย่าเร่งอย่ารีบเกินไปเพราะเขาไม่ชอบให้เรามากดดันถ้าเรากดดันปุ๊บเขาก็จะอีโก้ใส่เราทันทีนะครับเพราะความรักความสัมพันธ์เทนมครับยังมีโอกาสมีความสุขความสมหวังดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะ สุภะเนี่ยหมายถึงความสุขความสมหวังครรลองชีวิต ความสมหวังดีๆเนี่ยสิบถ้วยมาแปลว่าความสุขยังมีนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันบ้าง เขาคิดยังไงเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเพิ่มเติมนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง เป็นไพ่สิบดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The World The Hermit แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือไม้ Judgment อิทธิพลใต้สำรับสี่ถ้วยครับ สี่ถ้วยเนี่ยคือความรู้สึกแบบอย่างที่บอกเลยเนาะเราอาจจะแบบมีความรู้สึกสิ้นหวังมีปัญหามีประเด็นกันทำให้เราอาจจะดูนอยมีความรู้สึกคาดหวังกับความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์มันไม่ถูกตอบรับมันไม่ถูกตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบนอยเอยสิ้นหวังเอยมีความรู้สึกแบบเนกาทีฟบ้างมีความรู้สึกอยากจะหาสิ่งดีๆ inspiration ใหม่ๆดีๆมากกว่าการที่เราจะจมอยู่กับเขาเพราะบางครั้งบางคนเนี่ยมีความรู้สึกแบบอยากจบปัญหาตรงนี้ลงไปด้วยสิบดาบก็เป็นไปได้นะครับ The World คืออยากเริ่มต้นใหม่อยากมีความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีใหม่ๆแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ ใจเย็นๆใครที่ยังอยากอยู่ต่อมันก็ยังพอเป็นไปได้นะแต่คุณต้องใช้ความอดทนนิดนึงกับการที่จะต้องคิดไตร่ตรองหรือทบทวนตัวเองนิดนึงนะครับไพ่ The Hermit บางคนอาจจะบอกว่าทำไมฉันต้องทบทวนด้วยล่ะในเมื่อ เรา อยากมีเขาอยู่ แล้วเราต้องทบทวนอะไรอีก คือคำว่าทบทวนในที่นี้หมายความว่าทบทวนกับสิ่งที่เราแบบจุดมุ่งหมายความรู้สึกความสัมพันธ์สิ่งต่างๆบางครั้งเนี่ยการที่เขากับเรามีปัญหากันเนี่ยนะครับหรือความรักที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะถูก เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะจบกันมาแล้วแล้วมาดูไพ่แบบนี้ก็ได้นะเพราะมีไพ่สิบดาบมาบางคนอาจจะจบมาแล้วแล้วมาดูไพ่ตอนนี้อาจจะโสดอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนที่อาจจะเข้าหาคุณนะครับโดยเฉพาะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรสองธาตุนะครับที่มากหน่อยแต่ราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีธาตุลมอันนี้อาจจะน้อยแต่ว่าก็มีนะครับแต่น้อยกว่าราศีธาตุดินแล้วก็ราศีธาตุไฟอันนี้จะมีบทเด่นกว่าดังนั้นคิดและทบทวนตัวเองนิดหนึ่งถ้าการคิดการทบทวนการไตร่ตรองของเราเนี่ยมันโอเคมันดีพอเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นทางออกเห็นทางเดินที่ดีได้เพราะมีไพ่ใบนี้คือ The Judgment การหลุดพ้นการปลดปล่อยนะครับเราจะเป็นอิสระต่อการจองจำเพราะถ้าเกิดเราพยายาม คิดทบทวนแล้วรักตัวเองเนี่ยนะแล้วพยายามอยู่กับตัวเองคิดให้ออกนะครับว่าสิ่งไหนเราควรไปต่อสิ่งไหนเราควรทำมันจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมก็คือไพ่ The World นะครับแล้วเราจะมีพลังงาน Energy กับสิ่งที่มันจะทำให้เขามีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อกับเราได้นะครับ The World กับ อัศวินถือไม้ นะมันเป็นเหมือนกับ passion เป็นความรู้สึกที่ดึงดูดใจของเขาคนนั้นที่ยังอยากไปกับเราต่อกับความรู้สึกแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นในลักษณะของการที่ว่าแค่อาจจะต้อง ให้เขาอาจจะต้องทบทวนหรือเราเองจะต้องทบทวนความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นหน่อยเพื่อให้มันตัดสินใจเลือกทางที่ถูกต้องจะได้แบบไม่มีอะไรค้างคาใจสุดท้ายเนี่ยมันจะไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้อย่างเต็มที่สิบดาบบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขากับเราต้องจบหรือเคลียร์ปัญหาไปก่อนเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบมีอนาคตหรือมันดูมีความรู้สึกที่ยังอยากไปต่อแบบนั้นน่าจะดีกว่าดังนั้นชาวตุลและก็ลัคนาตุลยังไปต่อได้แค่เราอาจจะต้อง อ่าให้เวลาหน่อยเขาอาจจะนิ่งเขาอาจจะเงียบไปบ้างในบางครั้งนะมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูห่างๆเงียบๆไปดูเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้เราหรือไม่อยากคุยกับเราหรือใดๆมันอาจจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้ได้นะครับจากไพ่ห้าเหรียญคือตกระกำลำบากกับความรู้สึกผิดหวังสามดาบมาแต่อย่างที่บอกข้างต้นแล้วว่าถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปอัศวินถือเหรียญ นะครับเราอาจจะยังพอที่จะยังไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้ The Empress คือความรักความสมหวังความสุขถ้าเรายังเติมเต็มตัวเองได้คุณก็จะได้รับการเติมเต็มและการ treat จากเขาที่ดีขึ้นได้รับการปฏิบัติจากเขาที่ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้จากไพ่ใบนี้คือสิบถ้วยโอกาสของความรักความสัมพันธ์ยังดีมากๆสำหรับชาวตุลมันยังดูมีอนาคตใหม่มันยังดูมีความรู้สึกที่ดียังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นแฟนกันเป็นคอมมิตเมนต์กันนะครับหรือว่ายังสามารถที่จะมีครอบครัวที่สุขและสมหวังและบริบูรณ์ได้จริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มันก็มีโอกาสที่เราจะได้รับผลเหล่านั้นเพราะว่าไพ่บอกขึ้นมาแล้วว่ายังไงชาวราศีตุลลัคนาตุลในส่วนที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับความรักมันก็ยังมีอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ก็คงมีอยู่แค่เราอาจจะต้องพยายาม อดทนนิดนึงถ้าคุณยังอยากไปต่อยกเว้นแต่คุณมีความรู้สึกว่า อืมมัน toxic เกินหรือปัญหามันเยอะเกินหรือความผิดหวังมันมากเกินคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆนะอันเนี้ยเข้าใจเลยเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนที่ถูกกระทำหรือเราเองเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกเองหรือตัดสินใจเอง มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับว่าเราอยากจบแล้วอยากเริ่มต้นใหม่หรือเราอยากเคลียร์อันเนี้ยมันก็มีโอกาสทั้งสองด้านอยู่ที่ตัวเราเองตัดสินใจว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ